สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับการรีวิว การล้างหน้าอย่างไร ให้สะอาดล้ำลึก กระจ่างใส เรียบเนียนและตึงกระชับค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยขั้นตอนแรก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผิวเราหมดปัญหา เรื่องความไม่ตึงกระชับ และผิวไม่กระจ่างใสค่ะ เพราะถ้าเพื่อนๆทำความสะอาดผิวหน้าไม่สะอาด สิ่งที่ตกค้างหลงเหลืออยู่บนผิว ก็จะสะสมกลายเป็นจุดด่างดำ และอาจลุกลามทำให้ผิวชั้นนอกเสื่อมสภาพ จนก่อให้เกิดผิวหมองคล้ำได้นะคะ ดังนั้นเรามาเริ่มการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีกันเลยค่ะ เราจะต้องเลือกโฟมล้างหน้าที่มีความอ่อนโยน และมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติ จะได้ช่วยลดทอนการระคายเคือง และการแห้งตึงหลังทำความสะอาดผิวค่ะ ฉะนั้นต้องนี่เลยค่ะ Red Cleansing Foam ในขั้นตอนแรก ตีให้เกิดฟอง แต้มเนื้อฟองลงบนใบหน้า ห้า จุด โดยเริ่มจากการถูวนตรงหัวคิ้วไปถึงขมับ ตามด้วยปีกจมูกขึ้นไประหว่างคิ้ว ส่วนแก้มก็เริ่มจากด้านในถูวนออกข้างใบหู บริเวณรอบริมฝีปากและหน้าผากถูเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดตามปกติค่ะ ต่อไปมาดูผลิตภัณฑ์ที่ใครๆต่างมองข้ามไม่ยอมใช้กัน เพราะคิดว่าการใช้โทนเนอร์ไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้วสำคัญมากนะคะ เพราะเป็นการเตรียมผิวให้สะอาด และกระตุ้นผิวให้พร้อมรับการบำรุงในขั้นต่อไป ดังนั้นเรามาดูวิธีการใช้โทนเนอร์ที่คิดค้นพิเศษ เพื่อใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ Red Toning Lotion เริ่มจากการปั๊มโทนเนอร์ลงบนสำลีให้ชุ่ม แล้วเริ่มเช็ดย้อนรูขุมขน โดยเช็ดแบบนี้นะคะ และเคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่การเช็ดรอบที่สอง โดยใช้สำลีเช็ดตามรูขุมขนเพื่อเป็นการกระชับ เท่านี้ผิวของคุณก็จะสะอาดพร้อมรับการบำรุงเพื่อผิวกระจ่างใสในขั้นต่อไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ความสะอาดคือเคล็ดลับง่ายๆของผิวกระจ่างใส ตึงกระชับค่ะ ถ้าสาวๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออเรียนทัลพรินเซสโซไซตี้ ดอท คอม ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ และคลิปต่อไปเราจะมีเคล็ดลับอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ รอติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ